ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอน้ำโสม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี นำเสนอสื่อการจัดการเรียนรู้ วิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน รหัส พว สามสองศูนย์สองสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หน่วยที่หนึ่ง พลังงานไฟฟ้า การกำเนิดของไฟฟ้า การกำเนิดของไฟฟ้าเกิดขึ้นจากหลายแหล่งและกระบวนการที่เปลี่ยนพลังงานรูปแบบอื่นให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทหลักดังนี้ หนึ่ง จากพลังงานเคมี ใช้ในแบตเตอรี่และเซลล์ไฟฟ้าเคมีเช่นถ่านไฟฉาย และพลังงานไฟฟ้าเกิดจากปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารภายในแบตเตอรี่ทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ และสอง จากพลังงานกลใช้ในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า การหมุนของกังหันจากลมน้ำไอแดดทำให้ขดลวดเคลื่อนผ่านสนามแม่เหล็กเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้าตามกฎของฟาราเดย์นะคะ และข้อที่สามนะคะ จากพลังงานแสงใช้ในเซลล์แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะคะ ที่เราเคยเห็นกันเป็นประจำ พลังงานจากแสงอาทิตย์ถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรงผ่านวัตถุผ่านวัสดุเซมิคอนดักเตอร์ และข้อที่สี่จากพลังงานความร้อน เช่นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน เทอร์โมคัปเปิล ความร้อนทำให้อุณหภูมิต่างกันระหว่างโลหะสองชนิด เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นได้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ จากพลังงานนิวเคลียร์ พลังงานจากการแยกนิวเคลียสอะตอม ถูกใช้ต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำ แล้วนำไปหมุนกังหันผลิตไฟฟ้า หากคุณต้องการรายละเอียดเจาะจงในแต่ละแบบ เช่น การทำงานของโรงไฟฟ้า พลังน้ำหรือโซลาร์เซลล์ค่ะ ไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสีของวัตถุ เป็นไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการนำวัตถุต่างกันสองชนิดมาขัดสีกัน เช่น จากแท่งยางกับผ้าขนสัตว์ แท่งแก้วกับผ้าแพร แผ่นพลาสติกกับผ้าและหวีกับผม เป็นต้น ผลของการขัดสีดังกล่าวทำให้เกิดความไม่สมดุลขึ้นของประจุไฟฟ้าในวัตถุทั้งสอง เนื่องจากเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้า วัตถุทั้งสองจะแสดงศักย์ไฟฟ้าออกมาต่างกัน วัตถุหนึ่งแสดงศักย์ไฟฟ้าบวกออกมา วัตถุอีกชนิดหนึ่งแสดงศักย์ไฟฟ้าลบออกมา ซึ่งเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ส่วนไฟฟ้าที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี เป็นไฟฟ้าที่เกิดจากการนำโลหะสองชนิดที่แตกต่างกัน โลหะทั้งสองจะทำปฏิกิริยาเคมีกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งปฏิกิริยาเคมีแบบนี้เรียกว่าโวลตาเอ็กเซล เช่น สังกะสีกับทองแดง จุ่มลงในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ จะเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดไฟฟ้า ดังตัวอย่างในแบตเตอรี่และถ่านอัลคาไลน์หรือว่าถ่านไฟฉายนั่นเองค่ะ ไฟฟ้าที่เกิดจากความร้อนเป็นไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากการนำแท่งโลหะหรือแผ่นโลหะต่างชนิดกันสองแท่ง โดยนำปลายด้านหนึ่งของโลหะทั้งสองต่อติดกันด้วยการเชื่อมหรือยึดด้วยหมุดปลายที่เหลืออีกด้านนำไปต่อกับมิเตอร์วัดแรงดัน เมื่อให้ความร้อนที่ปลายด้านต่อติดกับโลหะ ทั้งสองส่งผลให้เกิดการแยกตัวของประจุไฟฟ้า เกิดศักย์ไฟฟ้าขึ้นที่ปลายด้านเปิดของโลหะ แสดงค่าออกมาที่มิเตอร์ค่ะ และไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยสามารถสร้างเซลล์แสงอาทิตย์ หรือว่าโซลาร์เซลล์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เช่นนาฬิกาข้อมือ เครื่องคิดเลขเป็นต้นนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์จะค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ กระแสไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานแม่เหล็ก โดยวิธีการใช้ลวดตัวนำไฟฟ้าตัดผ่านสนามแม่เหล็ก หรือการนำสนามแม่เหล็กวิ่งตัดผ่านลวดตัวนำอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสองวิธีนี้จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลในลวดตัวนำนั้น กระแสที่ผลิตได้มีทั้งกระแสตรงและกระแสสลับค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไฟฟ้ายังมีกำเนิดจากวิธีอื่นๆอีกเช่น ไฟฟ้าแรงกดอัด โดยอาศัยผลึกของสารบางชนิด ที่มีคุณสมบัติทำให้เกิดไฟฟ้าได้เมื่อได้รับแรงกดอัด กระแสไฟฟ้าจะมากหรือน้อย ขึ้นกับแรงที่กดกระแสไฟฟ้าที่ได้จะมีกำลังต่ำ จึงนำมาใช้ได้กับอุปกรณ์บางประเภท เช่น ไมโครโฟน หัวเข็มแผ่นเสียง เป็นต้นนะคะ ค่ะ สำหรับต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องที่สอง สถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย ประเทศในกลุ่มอาเซียน และโลกค่ะ ปัจจุบันการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเชื้อเพลิงหลักที่นำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าคือเชื้อเพลิงฟอสซิล เริ่มลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นหากผู้ใช้พลังงานไฟฟ้ายังไม่ตระหนักถึงสาเหตุดังกล่าว จนอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตไฟฟ้าในอนาคตอันใกล้ จึงจำเป็นต้องเข้าใจถึงสถานการณ์พลังงานไฟฟ้า และแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าในอนาคต ในเรื่องที่สองประกอบไปด้วยสามตอนดังนี้นะคะ ตอนที่หนึ่งสถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย ตอนที่สองสถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของประเทศในกลุ่มอาเซียน ตอนที่สามสถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของโลกค่ะ ค่ะสำหรับตอนที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย พลังงานไฟฟ้าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำเนินชีวิตและการพัฒนาประเทศที่ผ่านมาความต้องการไฟฟ้าของประเทศไทย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันพลังงานไฟฟ้าได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำรงชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมทั้งเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประชาชนมากขึ้น ซึ่งเป็นที่น่ากังวลว่าพลังงานไฟฟ้าจะเพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าในอนาคตหรือไม่ ดังนั้นความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าจึงมีประเด็นสำคัญที่ประชาชนและนักศึกษาทุกคนควรรู้ไว้ดังนี้นะคะ สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงประเภทต่างๆของประเทศไทย การผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยมีการใช้เชื้อเพลิงที่หลากหลาย ซึ่งได้มาจากแหล่งเชื้อเพลิงทั้งภายในและภายนอกประเทศ มีการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่ ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด รองลงมาคือถ่านหินนำเข้าและถ่านหินในประเทศ ลิกไนต์ พลังงานหมุนเวียน น้ำมันเตาและน้ำมันดีเซล และมีการนำเข้าไฟฟ้าจากมาเลเซียด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย จึงควรพิจารณาเลือกใช้ เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าโดยคำนึงถึงปัจจัยดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ต้องมีปริมาณเชื้อเพลิงสำรองเพียงพอและแน่นอน เพื่อความมั่นคงในการจัดหา สอง ต้องมีการกระจายชนิดและแหล่งที่มาของเชื้อเพลิงเช่น การใช้ถ่านหินหรือพลังงานทางเลือกให้มากขึ้นเป็นต้น สาม ต้องเป็นเชื้อเพลิงที่ราคาเหมาะสมและมีเสถียรภาพ สี่ ต้องเป็นเชื้อเพลิงที่นำมา ผลิตไฟฟ้าแล้วสามารถควบคุมมลพิษให้อยู่ในระดับมาตรฐานคุณภาพที่สะอาดและยอมรับได้ และ ห้า ต้องใช้ทรัพยากรพลังงานภายในประเทศที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะ กล่าวคือการใช้ไฟฟ้าแต่ละช่วงเวลาในหนึ่งวันของประเทศไทย มีปริมาณความต้องการใช้ไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอ โดยความต้องการไฟฟ้าสูงสุดจะเกิด สาม ช่วงเวลาคือ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น และเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ และความต้องการไฟฟ้าในแต่ละวันจะแบ่งออกเป็น สาม ระดับดังนี้นะคะ ระดับที่หนึ่ง ความต้องการไฟฟ้าพื้นฐาน เป็นความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำสุดของแต่ละวัน ซึ่งในแต่ละวันจะต้องผลิตไฟฟ้าไม่ต่ำกว่าความต้องการใน ระดับนี้ได้แก่ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง และโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ ค่ะ และก็ต่อมานะคะก็จะเป็นระดับที่สอง ความต้องการไฟฟ้าปานกลางนะคะ เป็นความต้องการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นกว่าความต้องการพื้นฐาน แต่ก็ยังไม่มากถึงระดับสูงสุด โรงไฟฟ้าที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าปานกลาง ควรเดินเครื่องโรงไฟฟ้าตลอดเวลาเหมือนกับโรงไฟฟ้าชนิดแรก แต่สามารถเพิ่มหรือลดกำลังการผลิตได้โดยการป้อนเชื้อเพลิงมากหรือน้อยขึ้นกับความต้องการ เช่น โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง พลังงานทดแทนเป็นต้นนะคะ ระดับสาม ความต้องการไฟฟ้าสูงสุด เป็นความต้องการใช้ไฟฟ้าบางช่วงเวลาเท่านั้น สำหรับโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าในช่วงนี้ ที่มีความต้องการนี้จะทำการเดินเครื่องผลิต โรงไฟฟ้าฐานโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ เดินเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความต้องการไฟฟ้าสูงสุดเท่านั้น และเป็นโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องแล้ว สามารถผลิตไฟฟ้าได้ทันที เช่น โรงไฟฟ้ากังหันก๊าซที่ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง โรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ เป็นต้นค่ะ